สวัสดีครับเด็กๆ อ่าขออนุญาตถอดแมสนะครับ อ่าเด็กๆ รอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนว่ายน้ำเบื้องต้นนะครับให้เด็กๆเรียนรู้ก่อนนะครับ เป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้มาโรงเรียนนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ใครมาเปิดกล้องเลยนะครับเด็กๆเปิดกล้องเลยนะครับ อืม เด็กๆเปิดกล้องทักทายได้นะครับอืม ครูชื่อครูตองนะครับอืมสอนว่ายน้ำเด็กๆอนุบาลหนึ่งทั้งหมดนะครับ รอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค อ่าอย่างนั้นก่อนก่อนอื่นนะครับ เรามาเช็คชื่อก่อน อืม ว่าใครได้ ใครมาเรียนไม่มาเรียนบ้างนะครับ อืม ถ้าเรียกชื่อใครแล้ว เด็กๆเปิดไมค์ได้เลยนะครับ อ่า ฟังเรียกชื่อนะครับ ภาคินภาคินมาไหมครับ ธีรพัฒน์ ธีรพัฒน์เปิดไมค์ถ้าถ้าใครมาเปิดไมค์ขานได้เลยนะครับมาครับมาค่ะ อ่า ธีรพัฒน์ ไม่มาข้ามนะครับ
น้องอ๋องมาค่ะ น้องอ๋องมาเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ น้องอ๋องพูดเลยนะลูก
มาค่ะ
อ่าน้องอ๋องบอกมาครับเลย
ยกมือ
ครับมายังมาครับ
มาค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าโอเคครับ ต่อไปนะครับชยะ
ของเห็นเปล่า
มาข้ามไหมครับ วัด เปิดไมค์ได้เลยนะครับ
น้องปูนบอกมาครับเลยลูก
น้องปูนมาครับ
มาครับ อ่าโอเค
มาครับ
นะครับ
มาครับ
โอเคครับ ณัฐกิจ เปิดและปิดไมค์ได้เลยนะครับ ณัฐกิจข้ามเลยนะครับ ชัดชัย
มาครับ
ชัดชัย มาไหมครับ
มาครับ มา
ไม่ใช่
มาครับ
นะครับ
อะไรกัดอะยุงอ่ะ
ชัดชัยมานะครับ
อ้าวเรามาเปิดให้อ๋องหน่อย
โอเค
มาครับ มาครับ
มาครับ
ชื่อชื่อน้องพอส
ต่อไปนะครับ ทีละทีทัศน์ ทีทัศน์ข้ามเลยนะครับ รัตนชัย
มาครับ
มาครับมาไหมครับ มาครับ
พูดดังๆไม่ได้ยินเลย
มาครับ
โอเค
ตอบเนี่ย
อาชาวิน อาชาวินข้ามเลยนะครับ สิทธิชัย วิจิตรธนพัฒน์ ข้ามนะครับ ธีรดล ภูวนัย ปัณวิทย์ ยศพัฒน์ยศพันธ์
ยศพัฒน์
ภาคิน ข้ามนะครับ
โรงเรียนอะไร
พิมพิชา นัจนันฐานิตา
น้ำตาล
รัตน์ ลพัฒรดา
แล้วพัฒรดา ลวิธิดา
ลวิธิดา
หมนพันธ์
ธมนธมนพันธ์ มาไหมเนี่ย
มาเหรอ น้องเกด เกดไม่มา
ไอรดา ไม่มาข้ามนะครับ พาขวัญ
จ้าจ๋าจ้าจ๋า
พาขวัญมาไหมครับ
จ้าจ๋าขานชื่อเลยลูกมาค่ะพระจ้าจ๋าพูดดังๆอินเทอร์เน็ตไม่ มา
อ่าโอเคค่ะ
ค่ะ
พิษนิฐา
ได้ยินมา
พิชยา
พิชยนิฐา
ไม่มา
ข้ามนะครับ กมลรัตน์
ไปหลิว
กมลรัตน์มาไหมครับ
ไปหลิวบอกมาค่ะเร็ว
ค่ะ มาค่ะ
มาค่ะ ครับสุพัชชา
ไม่มา ไม่มา
นัทภูมิน
ไม่มา
โอเค เช็คชื่อเสร็จแล้วนะครับเด็กๆเดี๋ยวจะพาเด็กๆไปดูนะครับอาจะมีครูอีกท่านหนึ่งนะครับช่วยสอน อ่าสอนเด็กๆว่ายน้ำชื่อครูป่านนะครับครูป่านจะพาเด็กๆ
เด็กๆแป๊บนึงนะลูกเดี๋ยวครูแพนขออนุญาตปิดไมค์ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่ครูตองเปิดวิดีโอให้เด็กๆดูเนาะเด็กๆจะได้ไม่ต้องมีเสียงรบกวนนะคะ เอ่อแป๊บนึงนะคะ
อลิสยังไม่ได้เช็คชื่อเลยค่ะ
อ่าอลิสอลิสคุณคุณครูตองผ่านไปเมื่อกี้แล้วเอาใหม่ก็ได้ครูตองเรียกชื่ออลิสใหม่
อ้าว
อลิส
เจสลิน เจสลินสำเรียง
อลิสคุณครูเรียกค่ะมาค่ะ
เจษลินครับ เจษลินมาไหมครับ
อ่ะ
อ่ะอลิสพูดเลยลูกมาค่ะ
พูดดังๆหรอก
โอเค
พูดไกลไปมากเลย
เก่งมาก
โอเคครับโอเค
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวครูตองจะเปิดวิดีโอการเรียนว่ายน้ำให้เด็กๆดูนะเดี๋ยวเด็กๆรอแป๊บหนึ่ง
อันนี้เข้าเลยนะ
อ่ะใช่ใช่อันนี้แหละแล้วพี่จะกดอันนี้ก่อน
นะ รอแป๊บหนึ่งนะครับเด็กๆโอเค
เอาใหม่ดิพี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ตองก็ลงก่อน มันหมด ทำไมเน็ตเราอันนี้เน็ต
แป๊บหนึ่งนะครับ
แต่นี่ไม่ฟัง
ใช่ คอม นั่นอะไร
เด็กๆรอแป๊บนึงนะคะ พี่ต้องปล่อย
แป๊บหนึ่งนะครับ ระบบมีปัญหาแป๊บหนึ่งนะครับเด็กๆ
อ่ะโอเค เดี๋ยวครูตองเปิดเอ่อวิดีโอว่ายน้ำให้เด็กๆดูนะคะ
โอเค เด็กๆดู เด็กๆดูไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเค ไปแล้ว
สวัสดีค่ะเด็กๆ ชั่วโมงนี้ก็เป็นชั่วโมงแรกของการเรียนว่ายน้ำนะคะ
นี่เสียงครูป่านนะครับเด็ก
สัปดาห์นี้เราจะเรียนการปรับวิธีการหายใจนะคะ แต่ว่าก่อนเรียนว่ายน้ำเราต้องไปดูข้อปฏิบัติก่อนนะคะ
ๆอ่า
งั้นเราไปดูข้อปฏิบัติเลยค่ะ ข้อปฏิบัติก่อนลงสระเรียนว่ายน้ำ เด็กๆดูตามคลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ
เราต้องเรียนรู้กฎข้อควรปฏิบัติก่อนลงเล่นน้ำเพื่อความปลอดภัยครับ ข้อที่หนึ่งแต่งกายด้วยชุดว่ายน้ำที่สะอาดและสุภาพ ข้อที่สองสวมหมวกทุกครั้งที่ลงสระว่ายน้ำ ข้อที่สามสระผมชำระร่างกายให้สะอาดก่อนลงสระว่ายน้ำ ข้อที่สี่ห้ามสวมรองเท้าเข้าไปในบริเวณสระว่ายน้ำ
อ่ะ เรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนหรือฝึกว่ายน้ำนะคะ เด็กๆดูด้วยนะคะว่ามีอะไรบ้าง
และอุปกรณ์ที่ใช้ในการฝึกฝนการว่ายน้ำเบื้องต้นมีดังนี้ครับ แว่นว่ายน้ำ หมวกว่ายน้ำ แผ่นโฟมว่ายน้ำ หรือที่เรียกกันว่าคิกบอร์ด แท่งโฟม และอุปกรณ์ช่วยฝึกในการดำน้ำ เช่น เหรียญ
ต่อไปก็เป็นการอบอุ่นร่างกายก่อนการเรียนหรือการฝึกว่ายน้ำ การอบอุ่นร่างกายสำคัญนะคะ เด็กๆดูกันเลยค่ะ
น้องจะต้องทำการอบอุ่นร่างกายเพื่อยืดกล้ามเนื้อส่วนต่างๆให้ยืดหยุ่น โดยการอบอุ่นร่างกายนี้จะช่วยลดการบาดเจ็บและสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างคล่องแคล่วครับ ซึ่งการอบอุ่นร่างกายประกอบด้วย หนึ่ง ยืดเหยียดกล้ามเนื้อแขนและหัวไหล่ กล้ามเนื้อส่วนคอ กล้ามเนื้อส่วนหลัง ลำตัว สะโพกและขา สอง กายบริหารข้อต่อต่างๆ เช่น คอ แขน ไหล่ สะโพก เข่า และข้อเท้า เรามาเริ่มต้นการฝึกว่ายน้ำเบื้องต้นกันครับ
อ่ะ เด็กๆ เราก็รู้แล้วว่าเราจะต้องอบอุ่นร่างกาย พอเราอบอุ่นร่างกายบนบกเสร็จ เราก็ต้องมาปรับอุณหภูมิตัวเองก่อนนะคะ ก่อนลงสระว่ายน้ำ เด็กๆต้องอาบน้ำ เด็กๆมานั่งขอบสระแล้ว เด็กๆก็นำน้ำมาวักใส่ตัวเอง เห็นไหมคะ เพื่อปรับอุณหภูมิในร่างกาย เอาน้ำราดตัวเอง เพราะว่าร่างกายเราบนบกกับในน้ำมันจะอันนี้กันนะคะ เด็กๆ วอร์มก่อนนะคะ นั่งเตะขา วอร์ม เพื่อให้ร่างกายเราพร้อมที่จะฝึกว่ายน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะว่าเราจะฝึกอะไรบ้างวันนี้นะคะ
รอแป๊บนึงนะครับเด็กๆ
อ่าเรามาเรียนการ ปรับ การหายใจบนบกก่อนนะ ก่อนที่เราจะลงเรียน ในน้ำนะคะ ลำดับแรกเราต้องเวลาเราหายใจเราหายใจเข้าทางปากนะคะ เด็กๆ แล้วเป่าลมออกทางปากเราจะไม่ใช้จมูกนะคะ ถ้าเราใช้จมูกเราจะสำลักน้ำเลย อ่ะเด็กๆดูนะคะ ครูป่านหายใจเข้าทางปากฮอป นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเป่าออกนะคะ เป่าออกทางปากอีกหนึ่งครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเป่าค่ะ ต่อไปครูป่านจะตักน้ำใส่มือ แล้วเราก็จะเป่านะคะ ฮอป เป่า เป่าแรงๆเลยนะคะ หายใจเข้าทางปาก ฮอป เป่า ทำแบบนี้บ่อยๆ เราก็จะได้รู้การเป่า เป่าน้ำ การหายใจในน้ำแล้วนะคะ อ่า ต่อไปครูป่านจะเอาน้ำราดบนศีรษะ แล้วก็ใช้ปากเป่า เป่าแรงๆเลย ฮอป เราต้องหายใจเข้าก่อนทุกครั้งนะคะ หายใจเข้าทางปาก ฮอป อืม แบบนี้เลยนะคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆ เด็กๆจะเก่งเองนะคะ อ่ะ มาดูด้านหน้ากันบ้าง เมื่อกี้อาจจะเห็นไม่ชัดเวลาที่ครูป่านเอาน้ำราดศีรษะนะคะ เด็กๆดูนะ ครูป่านฮอป เป่า เป่าแรงๆ หายใจเข้าปากฮอป แล้วก็เป่าแรงๆนะคะ เด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ ทำซ้ำๆ เด็กๆจะได้หายใจในน้ำได้เร็วๆนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆ ฝึกได้เลยนะคะ อ่ะ วันนี้ก็จบแบบฝึกแล้วนะคะ เป็นแบบฝึกง่ายๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ วันนี้ครูป่านสวัสดีค่ะ
อ่ามีประมาณนี้นะครับ เด็กๆลองไปฝึกดูนะครับ อ่าเวลาฮับหายใจเข้าทางปากนะครับ พอนับถึงห้าวิเด็กๆค่อยเป่า อ่าเด็กๆลองฝึกดูนะครับ ใครฝึกเยอะคนนั้นก็จะเก่งนะครับ อืม ลองดูนะครับ เด็กๆ วันนี้ ครูตองก็มีประมาณนี้นะครับ อ่า เด็กๆยกมือ ยกมือ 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 ยกมือไว้นะ ยกไว้นะ ยกไว้นะ ค่อยๆประกบกัน อ่า ประกบกันประกบกัน อ่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับ โอเค
เด็กๆเปิดไมค์บ๊ายบายครูตองได้เลยนะลูก เปิดไมค์บ๊ายบายเลย
อ่าเปิดไมค์ได้นะครับ บ๊ายบาย
เลยบ๊ายบายครูตองเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เด็กๆ บ๊ายบาย
ด้วย
เจอกันครั้งหน้านะครับ
บาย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  บายบายมี
ครูแคนขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวเด็กๆสิบโมงนะคะสิบโมงตรงนะคะ เรากลับมาเรียนกับครูแคนนะ วันนี้ครูแคนจะมาสอนภาษาไทยอ่านกับภาษาไทยเขียนนะคะสิบโมงตรงนะคะ เด็กๆมาเจอกันอีกหนึ่งครั้ง ตอนนี้ให้เด็กๆไปเข้าห้องน้ำไปปัสสาวะไปดื่มไปดื่มน้ำไปทานข้าวทานขนมให้เรียบร้อยก่อนให้เด็กๆพักก่อนแล้วเดี๋ยวสิบโมงตรงมาเจอกันอีกทีนึงนะคะบ๊ายบายค่ะ
โอเคจะปรับ
ไม่ต้อง